ค่ะ เรามาดองปูนากันวันนี้ค่ะ นี่ ว่าก่อนมีปูนาล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรามาใส่น้ำปลาที่สูตรไม่เค็มมาก ก็มีผงชูรส เพิ่มความนัวจักหน่อย มีกระเทียมดอง เราก็จะมาค้นๆเบิ่งเนาะ เราก็จะมาปูน้ำ จะเลี่ยงปูของเฮาลงไปเลยพี่น้อง ปูนานี่มั่นพี่น้อง ไปหามาดองกัน เบิดบ่สิบตัวเนี่ย โอเค คุกมันเล็กไปนิดนึง โอเค แล้วก็จะมากระเทียม เป็นอันเสร็จสิ้น คืนหนึ่งก็กินได้พี่น้อง บ่มีสูตรตายตัว คืนหนึ่งก็เก็บกินได้ แล้วก็จะมาอัดแบบนี้เลยค่ะ เสร็จสิ้น แล้วเราไป พักไว้ กระปุกที่มันเล็กกว่านี้ไม่มี